อันนี้ดูสี่เหลี่ยม ดูยังไงว่าเป็นสี่เหลี่ยมก็คือสังเกตตรงข้างๆเล็บอ่ะมันมันจะมีเส้นตรงยาวขึ้นมา ดูดูดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าใจ เห็นไหมอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยม โดยเฉพาะอย่างนี้เนี่ย <coughs> คือด้านข้างเล็บเขาจะยาวขึ้นมาเป็นเส้นตรง อันนิ้วจะหงิกจะงอจะเบี้ยวไงแล้วแต่ถ้าว่าให้ดูเล็บเป็นหลักก่อน เล็บสี่เหลี่ยม โบราณเขาบอกว่าคนนิ้วคดเนี่ยจะคิดคดจริงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่จริงมั้ง
คำว่าคำว่าคิดคดความหมายคือว่า คำว่าคดนี่ไม่ได้หมายถึงโกงนะ
พลิกแพลง
อาจจะมีความพลิกแพลงหรืออาจจะคิดไม่เหมือนใครหรืออาจจะ
หรือพลิก
ไม่เหมือนชาวบ้าน
อ่า มันก็แล้วแต่ว่าคดไปทางไหนอะ <laughs> สมมติเนี่ยอย่างอย่างอย่างน้องคนเนี้ย นิ้วนิ้วนาง บิดเข้ามาหานิ้วนิ้วกลาง นิ้วชี้จะยาวกว่า
นิ้วก้อยเข้าไปแบบนี้
อ่านิ้วชี้จะยาวกว่าทั้งหมดแต่ว่าถ้าถ้าวางปกตินะให้วางปกติลองวางปกติดู
นิ้วหนูหุบไม่ได้นะคะ
นิ้วที่ที่ว่าคดเนี่ยมันยังไงเรียกว่าคดตะกี้จะบอกว่าตัวเองคด
คืออ่า
อ่าพอพอเก่งปุ๊บแล้วมันมันจะมันมันจะบังคับมามันจะเข้ามาหาใช่ไหม
ไม่เข้า นิ้วก้อยจะเข้ามาหาพวกไม่ได้และหนูเป็นคนที่รักอิสระสูงมาก
โอเค โอเค
ใช่ใครมาบังคับไม่ได้
อ่า โอเค อิสระคืออะไรจะคิดจะพูดจะทำ
ทำตามใจตัวเองหมดเลย
โอเค นั่นแหละก็เรียกว่า มันไม่อยู่ในกรอบไง
อ่า
เขาเรียกว่าคิดคดนะคิดนอกกรอบ ทีนี้ถ้าถ้าอยู่ปุ๊บนิ้ว ตรงเนี้ยนิ้วนางเบียดเข้ามาหานิ้วกลางเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความสำคัญกับเรื่องชื่อเสียง ความคืออาจจะชอบแต่งตัวทำอะไรก็ได้ให้มันเด่นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนเด่นจะเด่นในทาง ร่างกายหรือทางทางจิตวิญญาณก็แล้วแต่คือเป็นคนคนเด่นอ่ะอยากเป็นคนสำคัญอ่ะอยาก วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย
นิ้วกลางห่างจาก
อ่า
นิ้วนางห่างจากนิ้วกลาง
อ่า อันนี้ปกติอันนี้ปกติ
ไม่น่าเชื่อ จริงๆของหนูเหยียด
ปกติ
นิ้วอ่ะความตรงของนิ้วถือว่าปกติแต่ว่าอ่าทีนี้พอนิ้วปกติปุ๊บเราก็จะมาดูว่านิ้วชี้กับนิ้วนิ้วกลาง นิ้วนางเนี่ยคือปกตินิ้วนางมันต้องยาวกว่าตรงนิ้วอยู่แล้วธรรมชาตินะแต่
อ่านิ้วนางยาวกว่า
แต่ทีนี้คนเรามันจะมีอยู่สองสองกลุ่มก็คือบางคนนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง บางคนนิ้วนางยาวกว่ายาวกว่านิ้วชี้
ของหนูนั่นแบบ
อ่ะ อ่า
เท่ากัน
บางคนนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้อย่างอย่างของคุณสุเนี่ยนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้ทั้งสองมือเลยใช่ไหม
แล้วถ้าเท่ากันนะคะ
อ่า
อย่างนี้
ครับ คือมันมีข้อสรุปง่ายๆที่จำเลยนะก็คือเรื่องเขาบอกว่าคนนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้เนี่ย คือเป็นคนที่ เงินก็อยากได้ชื่อเสียงก็จำเป็น
อ่า
เงินก็อยากได้ชื่อเสียงก็จำเป็นคืออยากเป็นคนสำคัญอ่ะ คือนิ้วนางคือนิ้วอาทิตย์เนี่ยคือเป็นคนเด่นชอบชอบเด่น ชอบเด่นชอบเด่นดังชอบ
นี่มัน
ก็
เท่ากันเลย
ก็
ด้านนี้นิ้วนาง
อ่า
ยาวกว่าด้านนี้นิ้วชี้ยาวกว่า
อ่า ถนัดซ้ายหรือขวา
ด้านซ้ายด้านขวา
เอาถนัดก่อน เอาถนัดขวาใช่ไหม คือธรรมชาติเราเนี่ยเป็นคนที่ อ่าอยากเป็นคนสำคัญ
นิ้วชี้เหมือนเรา
พอพอมาถึงนิ้วขวาปุ๊บ อ่าความสำคัญเนี่ยอาจจะ
นิ้วนาง
เน้นมาที่เรื่องของการปกครองการบังคับบัญชาอยากเป็น ตัวเองอยากเป็นเจ้าของอยากเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ละเลยที่จะ เอาเงินด้วย
หมายถึงนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง
อ่านิ้วชี้นี่คือการบังคับบัญชาการเป็นผู้นำ อ้าวโอเค อ่าต่อนะ
พอกันเลยเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าคนนิ้วคดคิดคด คำว่าคิดคดก็อาจจะหมายถึงไปในทางไม่ดีก็ได้ ด้วย คดเรื่องอะไรก็ว่าไปตามตามลักษณะของนิ้ว หมายถึงว่านิ้วเนี่ยแต่ละนิ้วก็มีความหมายอยู่ อ่ามาดูต่อ นิ้วกลมอ่ามาดูเล็บกลมนะยังไงเรียกว่ากลม พอเป็นสังเกตพอเป็นแนวทางนะ นั่นแหละก็คือเห็นไหมตรงโคนนิ้วเขาจะเขาจะกว้างอ่าจะกว้างกว่า อันนี้กลมชัดเจนเห็นชัดนะ เนี่ยไปชัดเจนเห็นชัดว่ากลม บางทีเล็บยาวก็ไม่เกี่ยวนะให้ดูโคนเล็บเป็นหลัก <laughs> บางคนเล็บสามเหลี่ยมแต่ตัดให้มันกลมก็กลมได้แต่ให้ดูที่โคนเล็บเป็นหลัก โคนเล็บก็เป็นกลม อ่านะพอเข้าใจนะอ่ะทีนี้จะเข้าไปเรื่องนิ้วนะ ทีนี้มาดูว่ายังไงเรียกว่าเล็บเล็กอ่า แต่ที่ที่ดูดูมาปกติอันนี้อย่างนี้ถือว่าเล็บเล็กเหมือนอย่างมือของ ก็ถือว่าเข้ากลุ่มค่อนข้างเล็กอ่า ค่อนข้างเล็ก
ใช่ปะคะ
จริงๆก็เป็นสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยม อ่าสามเหลี่ยมคือถ้ากลมเนี่ยโคนเล็บจะกว้าง
เนี่ย
อ่าอันนี้จะสามเหลี่ยมกลมนั่นแหละสามเหลี่ยมผสมกลม
สองตัว
อ่าค่อนข้างค่อนข้างอ่าค่อนข้างออกไปทางเล็ก อ่ามาดูมือนะ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเล็กเนี่ยคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเนี่ยคือสามเหลี่ยมเล็ก อย่างนี้ก็ถือว่าถือว่าเล็ก อย่างเงี้ยถือว่าเล็กใช่ไหมอันนี้เล็กมากถือว่าเล็กเล็กเลย อย่างเงี้ยคือคือผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วยังเล็บเล็กอย่างเงี้ย อารมณ์เด็กก็ยังมีอยู่เยอะ เพราะปกติเด็กทุกคนน่ะเล็บจะเล็กสังเกตไหม <laughs> เด็กที่เกิดมาใหม่เล็บจะเล็กอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้โตแล้วเล็บยังเล็กอยู่ คนนี้ก็จะความคิดก็จะเป็นเด็กอยู่นั่นแหละ คือคิดแบบเด็กๆจินตนาการแบบเด็กๆก็ยังซุกซนยัง ค้นหายัง
ที่คำถามว่าถ้าสมมติว่าเราพัฒนาเปลี่ยนแปลงนิสัยเนาะเล็บมันก็ยังมีอยู่
ครับ อ่า
เหมือนเดิม ถูกไหมคะ
คือ จะบอกว่าไงอ่ะ มันจะมีหัวแครอทกับหัวผักกาดอ่ะ แครอทกับผักกาดนี่เป็นพืชพันธุ์ชนิดเดียวกันนะ แต่เวลามันเก็บสารอาหารเนี่ย อีกอันนึงมันเก็บไอ้พวกที่มันวิตามินที่มันมีสีอ่ะอีกพวกนึงมันก็เก็บทั่วๆไปมันก็เลยออกมาเป็นสีขาว ทีนี้เหมือนกันคนเราเนี่ยเล็บเนี่ยมันจะเป็นจริตคำว่าจริตคือสิ่งที่เราชอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เราชอบเหมือนกันคนที่เล็บเล็กเนี่ย ความชอบของเขาจินตนาการเขาคือชอบทดลองซุกซนโน่นนี่นั่นสนใจหลายอย่าง มันก็เลยไปดูดเป็นสีแดงไปอย่างเงี้ยยกตัวอย่างกับหัวแครอทอย่างเงี้ย
คนเปลี่ยนติดสีนี้แล้วอันนี้ก็ เปลี่ยนสี
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมันก็ยังอยู่อ่ะครับ
แปลว่าลักษณะร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนยากอยู่แล้วเป็นโครงถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าความหมายมันคือเวลาที่มันปรับพัฒนาก็จะต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเขายังไง
โอเคไอ้นั่นผมจะบอกวิธีพัฒนาให้
ค่ะ
คือคือขั้นตอนของการพัฒนามันก็ที่เราคุยกันก็คือเรื่องจิตนั่นแหละ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะผมจะสอนให้เรื่องท้ายๆตอนท้ายๆคือคือวิธีเปลี่ยนกันเนี่ยคนเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ คือถึงเล็บจะอย่างเงี้ย คนถึงบอกว่าให้ไปฝึกสมาธิไง คำว่าฝึกสมาธิทำไงมันยากมันยากเท่านั้นแหละ คือการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันยากเท่านั้นแหละโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีเขาเรียกว่ามีธรรมชาติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย พวกนี้ไม่ชอบไม่ชอบอยู่กับอะไรนิ่งๆอยู่แล้ว ถ้าชอบเล่นเกมชอบอ่านหนังสือชอบ พัฒนาชอบทดลองไปโน่นไปเนี่ยอยู่ๆจุ๊บจะให้อยู่นิ่งๆเนี่ยมันยาก มันยาก มันมันเขาเรียกว่า nature ของเขาเป็นงั้นอ่ะถามว่าเราจะไปเปลี่ยน nature คนเนี่ยมันยากกันนะ คือถ้าเราพูดให้เห็นภาพใหญ่ๆคือว่าพวกสัตว์นักล่ากับสัตว์กินพืชเนี่ย จะให้เปลี่ยนพวกสัตว์นักล่ามากินพืชเนี่ยก็ยากนะ เป็นไปไม่ได้เลยนะบางเรื่อง <laughs> เราเราจะเปลี่ยนพวก สิงโตที่มันเป็นนักล่าเพื่อได้เปรียบเทียบสมมติเป็นสิงโตเนี่ยเป็นชนชอบวิ่งล่าชอบ อะไรเงี้ยอยู่จะเปลี่ยนให้อยู่มานั่งอยู่นิ่งๆขังคอกเนี่ย มันก็หงุดหงิดวุ่นวายแหละแต่นานๆเข้าก็โอเคอาจจะเชื่องได้บ้างแต่ว่ายังไงธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้นมีโอกาสเมื่อไหร่ก็เป็นก็เป็นตัวตัวเองอยู่นั่นแหละ นะ เอาละอ่าดูเล็บเล็กเล็บเล็กอย่างเงี้ยถือว่าเล็กมาก นะ ข้อดีก็มีนะไม่ใช่ว่าไปโทษว่าเล็บเล็กไม่ดีข้อดีก็คือมันอยู่ที่ว่าสมมติว่าคนนี้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักทดลองเป็นนักเคมีเป็นพวกอะไรที่มันต้อง ต้องทำอะไรอยู่เรื่อยๆคิดเรื่อยๆทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เปรียบเพราะว่าธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้น แต่จะให้เขามานั่งทำบัญชีนั่ง ทำอะไรที่มันต้องใช้สมาธิ ต่อเนื่องนานๆเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้ คือไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกทำได้แต่ไม่ชอบอ่าหงุดหงิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปิดอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงกันเดี๋ยวเบรกแป๊บนึง